สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ PORJAI RIDER นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่ศูนย์ AAS Harley Davidson of Pattaya เดี๋ยวพามาชมกันครับระหว่างเจ้าตัว Pan America ตัวธรรมดากับ Pan America ตัว Special นะว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับก็วันนี้อยู่กับ
ดีครับเหมือนเดิมครับอยู่เฟิร์สเอลครับใช่
น้องเฟิร์สครับผมเช่นเคยโอเค
อันนี้ได้ไปลองขี่มาแล้ว เอาเป็นว่ามาสรุปกันง่ายๆแล้วกันเรื่อง feeling เดี๋ยว ค่อยมาบอกเดี๋ยวบอกกันว่า
เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันทีๆแล้วกัน
แตกต่างกันยังไงเพราะว่าพี่บีมก็ไปขี่มาทั้งสองรุ่นแล้วเนาะ
ใช่ครับได้
อ่ะ
มาดูความแตกต่างกันว่า2รุ่นนี้มันมีอะไรกันบ้าง
เหมือนโพยที่เห็นกันในนั่นแหละครับเพราะว่าเราก็บอกว่ามันใหม่มากใช่
ไปดูได้ในเพจอะไรนะฝากเพจหน่อย
First HD ครับผม First HD นะแต่ว่า #First HD พัทยาซื้อขายแลกเปลี่ยน Harley Davidson ทั่วราชอาณาจักรใช่ครับนะครับ
ได้เดี๋ยวขึ้นมาให้เดี๋ยวขึ้นมาให้จัดไป
อ่ะมาไล่เลยกันนะไล่ไปเลยจากดูอันนี้นะอันดับแรกตัว Special ที่มีก็คือว่าหนึ่งเลยนะตัวนี้ครับ semi ก็คือตัวไฟฟ้าก็คือตัวโช้คไฟฟ้า
ไปดูกันไปดูกัน
เห็นสายปะเนี่ย
นี่โช้คระบบไฟฟ้านะครับนี่
ใช่ ปรับค่า adjust อะไรต่างๆตาม เขาเรียกแบบ
อัตโนมัติเลยว่างั้นเถอะ
real time
อ๋อแบบ real time โอเค
ใช่ครับ ถัดมา
มา
วัดลมยาง ใช่อันนี้ก็รู้อยู่แล้วแต่ธรรมดาไม่มีมันจะขึ้นโชว์ real time ตรงนี้เลย
ใช่ขึ้นแบบนี้โอเค
ลงจอใช่ อันต่อมาอีก ขาตั้งคู่ สามอย่างกันนะ
นี่ ขาตั้งคู่นี่
ถ้าตัว
ตัวนี้มีมาให้
เป็น ตัว standard จะไม่มีต้องซื้อเพิ่มก็
ไม่มี โอเค
8-9 พันอยู่นะ
แพงอยู่นะ
ถัดมาเป็น bus guard ตัวนี้
กาด
ใช่
นี่
แต่มันยังไม่ใช่การล้มนะจริงมันมีเยอะกว่านี้ใช่ต้องซื้อเพิ่มได้อีกแต่นี้มันคือเหมือนติดตั้งมาให้
อ๋อ แต่นี้คือมาจากโรงงาน
ใช่มันจะไม่มีเห็นไหม
ใช่ตัวธรรมดาไม่มีโอเค
ถัดมาปุ๊บ adaptive ตัวไอตัวไฟที่แบบเป็นเหมือนจุดเติม เวลาเราเข้าโค้งใช่ไหมมันจะยิงขึ้นมาเช่นเราเลี้ยวซ้ายเทเยอะฝั่งซ้ายจะหายมันยิ้มจะเติมยิงจะยิงไฟทางซ้ายมาให้
นี่ อ๋อมันจะติดเฉพาะตอนคืนเนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันจริงก็มันเป็นไฟอ่ะใช่ มันมองไม่เห็นอ่ะ
ครับ
เอามาคือตัวกาด
นี่การ์ดตัวนี้ Special มีให้
ใช่ต่อมาก็คือตัวอุ่นมือ
ตัวธรรมดาไม่มี
hand grip Special มีให้คนที่ขี่ท่องเที่ยวจริงๆอาจจะเห็นความสำคัญกับ option นี้แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ขี่เที่ยวอะไรมากอาจจะไม่เห็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้
ครับ จริงๆบ้านเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก
ใช่ถ้าเบอร์สายเหนืออะไรเงี้ยหรือเคยเที่ยวขี่เที่ยวออกนอกประเทศก็น่าใช้อยู่ใช่
ใช่หน้า ฝนอะไรเงี้ยได้ใช้อยู่
อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือการสะบัด
นี่ดูกันเลย มีการสะบัด
ใช่ มีเพิ่มมา
ของ Öhlins นะของ Öhlins แจ่มๆเลย โชคหน้าล่ะ
โช้คหน้าก็เป็นไฟฟ้าไงใช่ใช่ใช่ที่ไม่ที่แตกต่างของคุณ
ก็ไฟฟ้า ใช่โชคหน้าไฟฟ้าเนาะ
ก็มีแค่นี้นะชื่อหลักๆเลยก็คือผมบอกเลยว่าห่างไอตัวโช้คไฟฟ้าเนี่ยที่มันเตี้ยลงอ่ะห่างกันประมาณ2 นิ้วได้นิ้วถึง2 นิ้วใช่มันจะช่วยให้ลดลงมาเอาหลักๆดูกันง่ายๆนะว่าถ้าเป็นตัว Special เนี่ยโลโก้ถังจะเป็น Bar and Shield ถ้าเป็นตัว
นี่
Standard จะเป็น HD
Standard เป็นแบบนี้
ใช่
นี่
แต่พื้นฐานหัวใจเครื่องเฟรมเหมือนกัน โหมด touring ไอตัว
โหมดการขับขี่
ใช่โหมดการขับขี่ตัว
ตัว Special
Special ที่มันมีเพิ่มมากกว่าคือเป็นมันมี custom ได้2อันอะไรเนี้ย custom ได้แค่อันเดียว
ใช่
ก็คือเหมือนมีเพิ่มโหมดมาอันนึงอ่ะใช่แล้วถามแล้ว feeling ก็
เหมือนกัน
คล้ายๆกันอยู่ที่เราปรับอยู่ที่เราตั้งค่าใช่แต่ถ้าเผื่อก็บอกว่ามันมีไอพวกเซ็นเซอร์เหมือนรถทั่วไปนะคือถ้ามีขาตั้งอยู่สตาร์ทไม่ติด
ถูก
ต้องเอาขาตั้งขึ้นก่อนแล้วก็ถ้าเผื่อจอดรถอยู่เฉยๆเบิ้ลทิ้ง
ล็อกรอบนะ
ล็อกรอบนะต้องกำคลัตช์
อยู่ที่ 4,000 รอบมั้ง
4,000 รอบใช่ถ้ากำคลัตช์ปุ๊บเหมือนพวกรถสปอร์ตเลยใช่นั้นเลย
ต้องกำคาร์ด กำคาร์ดก็รอบปลดรอบได้
ราคา
มาคุยเรื่องราคาดีกว่า
เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะทุกรุ่นเป็นแม็กหมดนะ
อืม
Special ก็เป็นแม็กนะ
อืม
ถ้าจะเอาไปล้อซี่ลวด add เพิ่ม 2,000 บาทโช้คไฟฟ้า add เพิ่ม 7,000 บาท
ล้อที่ลวดเพิ่ม
ราคาเริ่ม
20,000
ใช่ โช้คไฟฟ้า 7,000
โช้คไฟฟ้า 7,000
ใช่
ใส่ได้ทั้งสองรุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ ไม่มันมีตัวธรรมดากับ Special เดี๋ยวต้องแยกกันก่อน แต่ Special เนี่ยมีทั้งหมด4อันเราจะให้ดูนี่
มาดูกันดีกว่า เริ่มสับสนกับเรื่องราคาที่มันเพิ่มเข้ามาเอาราคาเริ่มต้นก่อนดีกว่า
เอาเป็นว่าแบ่ง base ก่อน base มี2รุ่นใช่ไหม Standard กับ
ครับ
Special
ครับ
Standard อยู่899 Special อยู่ 952ถ้าจะเอา
อืม อืม
ดูนะ
ถ้าจะล้อซี่ลวดก่อนล้อซี่ลวด
ถ้าจะเอาซี่ลวดบวกไป 20,000 เป็น9ไม่ดิเป็น9บวก20,000 972อันนี้คือมีซี่ลวดนะ
บวกไป 20,000 อืม อ่า
ถ้าโช้คไฟฟ้าบวกเพิ่มอีก 7,000 ก็เป็น979เอาเป็นว่าแบ่งง่ายๆ base มี2รุ่นแต่แตกต่างไปที่มีแขนงแยกออกคือ
อืม
Special
อืม
มีทั้งหมด4รุ่น
อ๋อเข้าใจแล้ว
มีทั้ง1ล้อแม็ก
อืม
โช้คปกติ
อ่า
2ล้อแม็กโช้คไฟฟ้า
อืม
3ล้อซี่ลวดโช้คปกติ4ล้อซี่ลวดโช้คไฟฟ้าเห็นไหมมันไม่งงแต่มันเอาเป็นว่าแบ่ง base เป็น2
อืม เข้าใจละ
base คือ Standard กับ
อ่า
Special
ก็คือ
แล้ว Special ก็แตกไปอีก4รุ่น
แต่ตัว standard เนี่ยคือไม่มีแตกมีรุ่นเดียวคันเดียว
ใช่รุ่นเดียวคันเดียวใช่
แต่ตัว Special มีเพิ่มออกมาแยกออกมาสี่รุ่น
4 รุ่นใช่
โอเค
ก็อยู่ที่เลือกกัน
ก็เพิ่มเงินเข้าไปอีกถูกไหม
ใช่แล้วถามแล้วว่าถ้าวันหนึ่งพี่ซื้อตัว Special ไปจริงแต่เป็นล้อแม็กถ้าอยากไปเปลี่ยนล้อใส่เพิ่ม ก็ได้แต่แค่ราคาอาจจะสูงกว่าล้อประมาณหน้าหลังก็ประมาณน่าจะมี
อ่า
30,000 นิดๆแต่ถ้าเผื่อพี่
อืม
add ไปในกับตัวรถเลยคือซื้อ
อ่า ซื้อ
จองอ่ะเหมือนจองเป็นรุ่นนี้เป็นล้อแม็กมาเลยเพิ่มแค่
อืม
20,000 บาท
อ๋
แต่ลืมว่าพี่เพิ่ม
อ
20,000 บาทเนี่ยล้อแม็กพี่ไม่มี
อ่า
แต่ถ้าเกิดพี่ซื้อตัวล้อแม็กไปแล้วพี่ไปซื้อล้อซื้อรถเพิ่มเสีย 30,000 บาทแพงกว่าหมื่นกว่าบาทแต่พี่ได้ล้อแม็กจอดอยู่บ้านด้วยนะ
อ่า อ่า
อันนี้คือเห็นไหมมันมี gap แต่ว่าคือเขาก็คิดมาแล้วแหละเฟิร์สว่านะแต่ถามคือก็อยู่ที่เลือกแล้วกันว่าเราจะใช้แบบไหนบางคน
ใช่ใช่ใช่ ใช่ชอบแบบไหน
อยากเปลี่ยนทั้งแม็กทั้งซี่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีบูทล้อให้สั่งแยกอยู่แล้ว
อ่า อืม
คือเปลี่ยนได้เลยซื้อมาทั้งเซตอะใช่ทำได้เลย
อืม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 
ของแต่งเพียบบอกเลยท่อมา 30,000 ฝา
กระปุงกระเป๋า อืมกระเป๋าล่ะ
กระเป๋าก็ถ้าครบชุดก็ 3-4 หมื่นก็ปกติก็ไม่
อืม ครอบทั่วไป
มัน ก็ราคานี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่มันจะให้เป็นใบละ10,000ก็มันไม่ได้เพราะคุณภาพมันก็ตามราคากล้าพูด
อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่เดี๋ยวดูราคาตัวรวมดีกว่าเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยถ้าแบบครบจัดเต็มเลย
งั้นก็ฝาก 99979
ไม่ถึงล้าน
ใช่ไม่ถึงล้าน ตอนแรกที่คิดไว้อยู่ประมาณ9
979
989 นะใช่อันนี้แม่งลงมา10,000ก็ถือว่า
989 ใช่ ใช่
โอเค
ผมนะเหลือเงินไปใส่กระปี๊บ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
สบายสบายเลย
ถ้าลืมว่าที่มันปี๊บมันแพงเนี่ยท่อแพงใช่แต่ลืมว่า
ใช่
คุณมีส่วนลดบิลแรก 20%นะ
อ่า
แล้วจองในช่วงงานถึงวันที่ 4 ได้ gift voucher 5,000 บาทซื้อ GM
ถึงวันไหน
วันที่ 4 เมษายนวันสุดท้ายของงานมอเตอร์โชว์ 2021 ใช่
ได้กิฟต์5,000 บาท
แล้วก็บิลแรก 20%อยากได้อะไรสั่งไปในบิลแรกซื้อเป็นแสนเป็นล้านก็ให้ได้ แต่ให้แค่บิลเดียว ท่ออากาศสั่งแสนหนึ่งลด
อืม จัดเต็ม
แสนหนึ่งลดไป 20,000นะ
20,000
โอ้เยอะนะแสนหนึ่งลดไป 20,000 อ่ะใช่ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับยังไงก็เอาคุณพี่บีมเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวรอเดี๋ยวคุณพิสต็อปเอ็กซ์ไม่ให้คุณเอ็กซ์เพรสมาเนี่ยจะมา
เยอะเยอะเยอะ ได้ เดี๋ยวเขาจะมา
ใช่ใช่เขาแรกจะให้มาพร้อมกันสองช่วงนี้แหละเพราะว่าเราเป็นชาวตะวันออก
ได้ติดตามได้ 2ช่องเลยนะ ได้ ใช่ครับโอเคอ่ะฝากอีกทีด้วยกัน
โอเคครับฝากไว้ด้วย เฟิร์สเฮดดี้พัทยาครับ 0864153919 สนใจรุ่นไหนก็สอบถามเข้ามาเลย พร้อมจบ พร้อมคุย พร้อม คือเอาเป็นว่าเต็มร้อยอ่ะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เต็มที่ตลอด ไม่มีที่เต็มครับ ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ
จัดไปสวัสดีครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ด้วยกันครับก็อย่าลืมนะครับกับน้องเฟิร์สเนาะศูนย์ AAS Harley Davidson of Pattaya นะครับสนใจก็เข้ามาชมกันได้ตอนนี้ก็มีรถให้ลองทั้ง2คันเลยนะครับเนาะมาลองกันได้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามแล้วกันวันนี้สวัสดีครับ